การได้พบกับรักแท้หนีไปแต่งงานและแต่งงานกันเป็นสิ่งที่เด็กสาววัยรุ่นส่วนใหญ่ใฝ่ฝันแคโรไลน์ครอสก็เช่นกันเด็กสาววัยเพียง สิบห้า ปีในโรงเรียนมัธยมปลายหลงเสน่ห์นักบินหนุ่มฐานะดีวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ขับเฮลิคอปเตอร์บินวนเหนือโรงเรียนของเธอเมื่อเขาชนะใจเธอทั้งสองจึงหนีไปแต่งงานกันแต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวความรักในเทพนิยายที่สมบูรณ์แบบกลับกลายเป็นคดีฆาตกรรมที่หลอกลวงคนทั้งโลกในวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีชายชื่อฮาราลัมบาซิโนปูลอสก็ ชายที่รู้จักกันในชื่อบาบิสถูกปลุกให้ตื่นจากเตียงอย่างน่าสยดสยองในขณะเกิดเหตุเขาเช่าบ้านสองชั้นในย่านชานเมืองกลิกาซึ่งเป็นพื้นที่รอบนอกของกรุงเอเธนประเทศกรีซบาบิสไม่มีเวลามากนักที่จะตอบโต้เพราะชายสามคนปิดบังใบหน้าด้วยฮูดเข้ามารุมทำร้ายและเอาชนะเขาได้พวกเขามีปืนพกและไม่รอช้าที่จะมัดบาบิสจากนั้นก็ใช้เทปกาวปิดตาเขาเขาทำอะไรไม่ได้มากนักเพราะผู้บุกรุกจึงไปทำร้ายภรรยาของเขาซึ่งเป็นหญิงสาวอายุ สิบเก้า ปี ชื่อว่าแคโรไลน์ครูนกาเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ปลุกให้ลูกสาววัย สิบเอ็ด เดือนของพวกเขาซึ่งนอนหลับอยู่ใกล้ๆตื่นขึ้นมาผู้บุกรุกที่มีสำเนียงกรีกและแอลเบเนียถามซ้ำๆว่าเงินอยู่ที่ไหนแคโรไลน์ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการปล้นจะกลายเป็นการฆาตกรรมตัวเธอเองแคโรไลน์ครอสเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในกรุงเอเธนโดยมีบิดาคือเดวิดครอสวิศวกรเกษียณอายุและมารดาคือซูซานเดโลสตาเมื่อเธออายุเพียงแปดขวบครอบครัวได้ย้ายไปอยู่ที่เกาะอลานอสซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอเติบโตมาพวกเขาย้ายเพราะทั้ง เดวิดและซูซานต่างหลงรักบรรยากาศชายฝั่งทะเลตั้งแต่ยังเด็กแคโรไลน์ก็รักชีวิตริมทะเลเธอชื่นชอบทั้งการดำน้ำและการว่ายน้ำเธอได้พบกับบาบาสามีในอนาคตของเธอระหว่างขบวนแห่ในวันศุกร์ประเสริฐปี สองพันสิบเจ็ด ในเวลานั้นบาบาสเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์พาณิชย์และแคโรไลน์อายุเพียง สิบห้า ปี สาม ปีต่อมาทั้งคู่แต่งงานกันที่โปรตุเกสในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันสิบเก้า ไม่กี่วันก่อนที่เธอจะถูกฆาตกรรมบาบัสและแคโรไลน์ได้ซื้อที่ดินแปลงหนึ่งทั้งบาบัสและแคโรไลน์ และแคโรไลน์มีแผนจะสร้างบ้านในฝันบนที่ดินผืนนั้นสำหรับพวกเขาและลูกสาวตัวน้อยเพื่ออำนวยความสะดวกในการซื้อที่ดินแคโรไลน์ได้รับเงิน ห้าหมื่น ยูโรเป็นของขวัญจากพ่อแม่ของเธอ ส่วนค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างนั้นทั้งคู่มีเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ยูโรซ่อนไว้ในบ้านในเวลานั้นประชาชนในกรีซไม่ได้พึ่งพาธนาคารมากนักเนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะล้มละลายอยู่ตลอดเวลาด้วยเหตุนี้การที่ประชาชนทั่วไปมีเงินสดซ่อนไว้ในบ้านจึงเป็นเรื่องปกติเพราะ ถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าแคโรไลน์น่าจะมีมุมมองที่คล้ายกันเกี่ยวกับการเก็บเงินสดและคงไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเสียงร้องขอความช่วยเหลือทั้งบับบิสและแคโรไลน์รวมถึงลูกสาวของพวกเธอต่างหวาดกลัวเมื่อผู้บุกรุกถามถึงจุดจบในความพยายามที่จะยุติความหายนะที่เกิดขึ้นบับบิสจึงบอกพวกเขาว่าเงินซ่อนอยู่ที่ไหนซึ่งเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างผิดปกติผู้บุกรุกเปิดกล่องเกมกระดานโมโนโพลีและ พวกโจรเอาเงินทั้งหมดที่บาบิสและแคโรไลน์เก็บไว้สำหรับบ้านในฝันไปแต่พวกเขาก็ไม่ยอมไปพวกเขายังคงเดินวนไปมาตามห้องต่างๆพร้อมกับฉกฉวยเครื่องประดับและสิ่งของมีค่าอื่นๆพวกโจรต้องการมากกว่านี้แต่บาบิสและแคโรไลน์สละทุกอย่างที่มีแล้วและด้วยความสิ้นหวังและหวาดกลัวพวกเขาจึงขอร้องให้ไว้ชีวิตตัวเองและลูกสาวบาบิสได้ยินเสียงกรีดร้องของภรรยาขณะที่พวกโจรจ่อปืนใส่ลูกน้อยวัยสิบเอ็ดเดือนแม้จะถูกปิดตาเขาก็ต่อสู้อย่างไม่ลดละ เขาพยายามดิ้นรนต่อสู้กับพันธนาการแต่เชือกที่รัดคอเขานั้นถูกรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆจนเขาหมดสติไปเป็นระยะ ในที่สุดเขาก็หมดสติและฟื้นคืนสติหลังจากนั้นสักพักเมื่อฟื้นคืนสติเขาก็พบว่าพวกผู้ชายเหล่านั้นออกจากบ้านไปแล้วในขณะนั้นสิ่งเดียวที่เขาได้ยินคือเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของลูกสาวตัวน้อยของเขาประมาณสามสิบนาทีต่อมาบาบิสก็สามารถเข้าไปใกล้โทรศัพท์มือถือของเขาและโทรหาบริการฉุกเฉินโดยใช้จมูกของเขาทันทีที่สายเชื่อมต่อบาบิสก็ เขาตะโกนขอความช่วยเหลือขอให้หน่วยฉุกเฉินส่งรถพยาบาลและบอกตำแหน่งของเขาเนื่องจากเขามีเทปกาวปิดปากอยู่เสียงที่ได้ยินจึงฟังไม่ชัดเจ้าหน้าที่ปลายสายถามบาบิสว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาตอบได้เพียงว่ามีโจรเข้ามาเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งนับตั้งแต่ผู้บุกรุกเข้ามาในบ้านของบาบิสและแคโรไลน์หน่วยกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุประมาณหกโมงเช้าพวกเขารีบวิ่งขึ้นบันไดหน้าบ้านเพื่อเข้าไปในบ้านสิ่งที่พวกเขาเห็นคือ สภาพบ้านนั้นเรียกได้ว่าน่าสยดสยองอย่างแท้จริงภายในบ้านห้องนั่งเล่นและห้องครัวถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงลิ้นชักเปิดออกและว่างเปล่ามีเสื้อผ้าและข้าวของอื่นๆกระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกหนแห่งในบรรดาของเหล่านั้นมีกล่องเกมโมโนโพลีที่เปิดอยู่ซึ่งเป็นกล่องเดียวกับที่บาบิสและแคโรไลน์ซ่อนเงินไว้เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังพบกล้องวงจรปิดวางอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่นดูเหมือนว่ามันถูกดึงออกจากผนังขณะที่กล้องวางอยู่บนโซฟากาดหน่วยความจำของกล้องหายไป บันไดมีศพลูกสุนัขพันธุ์ฮัสกี้สีขาวและน้ำตาลแขวนอยู่มันถูกรัดคอด้วยสายจูงของมันเอง ส่วนบาบิสถูกพบอยู่บนพื้นห้องนอนใหญ่ดวงตาและปากของมันถูกปิดด้วยเทปกาวที่ยาวไปถึงคอและมีเครื่องพันธนาการตรึงมือและเท้าของมันไว้ด้านหลังบนเตียงแคโรไลน์ครอสนอนคว่ำหน้าอยู่ลูกสาววัยทารกของพวกเขานอนอยู่ข้างๆกำลังร้องไห้และปรบมือขณะที่ผลักแม่เพื่อพยายามปลุกให้ตื่นแคโรไลน์ถูกประกาศว่าเสียชีวิตแล้วส่วนลูกสาวของพวกเขานั้นแม้จะอยู่ในสภาพที่ทุกข์ทรมานอย่างเห็นได้ชัด ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยสังเกตเห็นผิวซีดของแคโรไลน์และสรุปว่าเธอถูกฆาตกรรมบาบิสตกอยู่ในอาการช็อกอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเขาถูกปลดจากพันธนาการและเห็นศพภรรยาของเขาผู้หญิงที่เขารักมาตลอดห้าปีเจ้าหน้าที่รีบดูแลความปลอดภัยของทารกและเริ่มสอบปากคำบาบิสจากคำให้การของเขาและสภาพที่เกิดเหตุทำให้ทราบว่ามีชายสี่คนอยู่ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสรุปว่ามีชายสามคน ชายทั้งสามคนเข้าไปในบ้านขณะที่คนที่สี่คอยเฝ้าดูพวกเขาตีความลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดจนถึงการฆาตกรรมและการหลบหนีดังนี้หนึ่งผู้บุกรุกเข้าใกล้บ้านผ่านทางถนนดินที่นำไปสู่ทางเข้าด้านหลังสองพวกเขาพยายามพังประตูหลังแต่ไม่สำเร็จจึงถอดสลักนิรภัยออกจากหน้าต่างชั้นใต้ดินเพื่อเข้าไปในบ้านสามหลังจากเข้าไปในบ้านแล้วพวกเขาฆ่าร็อกซีสุนัขพันธุ์ฮัสกี้อายุเจ็ดเดือนของครอบครัวโดยใช้สายจูงของมันเองเป็นอาวุธสี่จากนั้นชายทั้งสามคนก็เข้าไปในห้องนอนใหญ่ซึ่งบาบิสและ แคโรไลน์กำลังนอนหลับอยู่ห้าจากนั้นพวกเขาก็ทำลายบ้านและเอาเงินออกจากกล่องโมโนโพลีหกก่อนที่จะจากไปพวกเขาฆ่าแคโรไลน์โดยใช้หมอนอุดจมูกจนขาดอากาศหายใจเจ็ดเนื่องจากบาบิสอยู่ในภาวะหมดสติเป็นช่วงๆผู้บุกรุกอาจคิดว่าเขาเสียชีวิตแล้วและจากไปโดยเชื่อว่าไม่มีพยานเหลืออยู่ส่วนเรื่องการเสียชีวิตของแคโรไลน์นั้นมีการเปิดเผยว่าไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันทีหญิงสาววัย ยี่สิบ ปีถูกทำร้ายเป็นเวลาประมาณ หก นาทีมีรอยฟกช้ำทั่วร่างกายของเธอ ร่องรอยบนร่างกายแสดงให้เห็นถึงร่องรอยการแก้แค้นและร่องรอยบนริมฝีปากและลิ้นบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ของการใช้ของมีคมไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศการสืบสวนและการคาดเดาแม้ว่าบ้านของทั้งคู่จะได้รับความเสียหายอย่างมากแต่ก็ไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมใดๆเหลืออยู่จากผู้บุกรุกสิ่งเดียวที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบในบ้านคือหมวกคลุมศีรษะของผู้บุกรุกคนหนึ่งจากคำอธิบายของบาบิสเกี่ยวกับเหตุการณ์จึงสรุปได้ว่าหมวกคลุมศีรษะนั้นน่าจะเป็นของ ขณะที่บาบิสกำลังตอบโต้หมวกที่หลุดออกไปอาจทำให้หลักฐานชิ้นนี้ดูเล็กน้อยเมื่อเทียบกับความร้ายแรงของคดีแต่การที่หมวกหลุดออกไปนั้นก็เพียงพอแล้วที่บาบิสจะได้เห็นหน้าคนร้ายภาพสเก็ตของชายร่างท้วมผิวคล้ำสูงถูกสร้างขึ้นจากรายละเอียดที่บาบิสเล่าแม้จะสับสนแต่บาบิสก็สามารถระบุอาวุธปืนสองกระบอกที่ใช้ได้เช่นกันตามคำบอกเล่าของเขาคนร้ายมีปืนพกสีดำและปืนโคนสีเงินรายละเอียดของการสืบสวนเปิดเผยว่าคนร้าย คนร้ายสามารถหลบหนีไปพร้อมกับเงินสด หนึ่งหมื่น ยูโรและเครื่องประดับมูลค่า สองหมื่น ยูโรนอกจากนี้ตำรวจสรุปว่านี่เป็นการกระทำของอาชญากรอาชีพที่เฝ้าสังเกตครอบครัวนี้และรอจังหวะที่เหมาะสมในการลงมือยิ่งไปกว่านั้นโฆษกตำรวจระบุว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายและรุนแรงและจัดประเภทว่าเป็นการกระทำของบุคคลที่ไร้ความรู้สึกและมีบุคลิกต่อต้านสังคมอย่างรุนแรงการคาดเดาต่างๆมากมายเกิดขึ้นตามมาเมื่อรายละเอียดของการสืบสวนให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการฆาตกรรมมากขึ้นเรื่อยๆเบาะแสสำคัญประการหนึ่งคือ ทุกคนต่างคิดว่าถ้าเงินเป็นแรงจูงใจทำไมต้องฆ่าด้วย มีการคาดเดาอื่นๆเกิดขึ้นเช่นผู้บุกรุกอาจเสพยาจนมึนเมาและควบคุมตัวเองไม่ได้หรือบางทีแคโรไลน์อาจเห็นหรือรู้จักพวกเขาแคโรไลน์ต่อต้านและต่อสู้กลับเพราะเธอเป็นนักมวยคิกบ็อกซิ่งสายดำและผู้บุกรุกต้องใช้กำลังเพื่อควบคุมเธอสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นเมื่อแคโรไลน์อาจเริ่มกรีดร้องเมื่อลูกสาววัยสิบเอ็ดเดือนของเธอถูกจ่อปืนที่ขมับ แม้ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงการคาดเดาแต่ผู้สืบสวนมั่นใจในสิ่งหนึ่งการโจมตีครั้งนี้เป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้าเหตุผลที่สันนิษฐานเช่นนั้นก็เพราะผู้บุกรุกรู้ว่าคู่สามีภรรยาคู่นี้ซ่อนเงินไว้ในบ้านจากสมมติฐานนี้ตำรวจจึงสอบปากคำคนใกล้ชิดของบาบิสและแคโรไลน์พวกเขาเชื่อว่าแก๊งนี้ได้รับข้อมูลมานอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านและธุรกิจในบริเวณใกล้เคียงในภาพเหล่านั้นตำรวจพบว่า เจ้าหน้าที่ระบุรถยนต์สีดำที่จอดอยู่ตามด้วยรถจักรยานยนต์ที่ขับวงเวียนอยู่รอบบ้านของทั้งคู่ในเช้าวันเกิดเหตุฆาตกรรมแคโรไลน์ครอสถูกฝังศพสามวันหลังเกิดเหตุฆาตกรรมสถานที่ฝังศพของเธอคือเกาะอลานอสประเทศกรีซซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับที่พ่อแม่ของเธอตกหลุมรักและเป็นสถานที่เดียวกับที่เธอเติบโตขึ้นมาบาบิสกล่าวไว้อาลัยแด่ภรรยาของเขาและกล่าวว่าเขาโชคดีที่ได้พบกับแคโรไลน์โชคดีมากที่เธอรักเขาและโชคดีกว่านั้นที่เธอเป็น แม่ของลูกสาวเขาเขาพูดต่อไปว่าลูกสาวของพวกเขาจะเติบโตขึ้นมาโดยจำแม่ของเธอไม่ได้บาบิสเสริมว่าแคโรไลน์คือความสุขของชีวิตและจะอยู่ใกล้ชิดเขาเสมอผ่านทางลูกสาวของพวกเขาในขณะที่กำลังจัดพิธีฝังศพแคโรไลน์รถคันหนึ่งถูกเรียกให้หยุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกรีซตามขั้นตอนปกติภายในรถมีชายชาวจอร์เจียอายุสามสิบหกปีชื่อจอร์จีเฮราเดสวิลลีกำลังเดินทางไปยังชายแดนบัลแกเรียเขาได้ยื่นหนังสือเดินทางให้เจ้าหน้าที่แต่ในไม่ช้าก็พบว่าเป็นของปลอมชายคนนี้เป็นใครและเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไร คดีฆาตกรรมของแคโรไลน์ ชายคนนี้ถูกระบุตัวในเวลาต่อมาว่าเป็นจอร์จีฮาราจินลีอาชญากรที่มีประวัติอาชญากรรมรุนแรงและมีประวัติการกระทำผิดหลายครั้งเขาถูกต้องการตัวในข้อหาบุกรุกบ้านสิบสองครั้งทั่วกรุงเอเธนในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาสิ่งที่ทำให้เขาน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยคือข้อเท็จจริงที่ว่าอาชญากรรมสามในนั้นเกิดขึ้นในละแวกบ้านของบาบิสและแคโรไลน์หนึ่งในนั้นเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมเมื่อฮาราจินลี่และคนอื่นๆอีกสามคนบุกเข้าไปในบ้านทางหน้าต่างด้านหลังคล้ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแคโรไลน์ บาบิสและแคโรไลน์จากนั้นพวกเขาก็ลากผู้หญิงที่อยู่ในบ้านโดยดึงผมและขู่ว่าจะเชือดคอเธอในการปล้นครั้งนั้นกลุ่มนี้ได้ขโมยเงินสด หนึ่งหมื่น เหรียญและเครื่องประดับการปล้นครั้งต่อไปของพวกเขาเกิดขึ้นในวันที่เจ็ดมีนาคมเพียงสองเดือนก่อนที่บาบิสและแคโรไลน์จะตกเป็นเป้าหมายในการปล้นครั้งนี้พวกเขาได้มัดคนอื่นอีกสี่คนและคู่สามีภรรยาสูงอายุพร้อมกับแม่บ้านของพวกเขาทรัพย์สินที่ปล้นมาได้ได้แก่เงินสดและสิ่งของอื่นๆที่มีมูลค่าสูงหากรูปแบบเหล่านี้ยังไม่เพียงพอที่จะชี้ว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุฆาตกรรมแล้วลองเดาดูสิ เขามีลักษณะคล้ายคลึงกับภาพสเก็ตที่วาดขึ้นจากคำอธิบายของบับบิสเกี่ยวกับผู้บุกรุกอย่างน่าทึ่งหลักฐานที่รวบรวมได้ต่อทาราดิชาลีรวมถึงประวัติการบุกรุกอย่างรุนแรงความพยายามที่จะหลบหนีออกนอกประเทศและความคล้ายคลึงกับภาพสเก็ตด้วยหลักฐานทั้งหมดนี้ตำรวจจึงมั่นใจว่าพวกเขาพบตัวคนร้ายแล้วฮาเรสซินลีถูกจับกุมและสอบปากคำเป็นเวลาสี่วันในระหว่างนั้นมีการใช้กำลังบังคับเพื่อให้ได้คำตอบด้วยเขาถูกสอบถามซ้ำและซ้ำเล่าเกี่ยวกับการเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุการณ์เข้าไปในสถานที่นั้น เขาเข้าไปในบ้านและฆ่าแคโรไลน์การใช้กำลังทางกายภาพเพื่อเค้นคำตอบทำให้เขาได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างไรก็ตามเขายังคงยืนยันว่าเขาไม่เคยได้ยินชื่อแคโรไลน์ครอสมาก่อนหลักฐานที่ตำรวจมีต่อเขานั้นหมดไปฮาโรนซิชวาลีไม่ใช่คนร้ายและถูกตัดสินว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมผลที่ตามมาคือเจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายถูกลดตำแหน่งจากหน่วยสืบสวนคดีฆาตกรรมของเอเธนตำรวจยังคงสืบสวนต่อไปโดยมุ่งเป้าไปที่องค์กรชาวอัลบาเนียในท้องถิ่น กลุ่มอาชญากรในตอนแรกพวกเขามีรายชื่อคนหนึ่งร้อยคนซึ่งต่อมาลดเหลือสิบคนบุคคลทั้งสิบคนนี้เป็นบุคคลที่อยู่ในรายชื่ออาชญากรที่รู้จักกันในชื่อบัญชีแดงภาพถ่ายของแต่ละคนถูกแสดงให้บาบิสดูแต่ตำรวจไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอื่นใดคดีนี้ใช้เวลานานกว่าปกติในการคลี่คลายและประชาชนเริ่มหมดความอดทนเนื่องจากอาชญากรรมที่เกิดจากเชื้อชาติเพิ่มมากขึ้นข้อมูลเกี่ยวกับคดีของแคโรไลน์นั้นหายากมากแม้แต่รางวัลนำจับจำนวนมหาศาลก็ยังไม่มีใครได้รับ ในเวลานั้นชาวเอเธนต่างใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวไม่รู้ว่าใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไปรายงานข่าวจากสื่อในเวลานั้นอ้างคำพูดของผู้เชี่ยวชาญว่านี่ไม่ใช่คดีธรรมดาและหากเป็นคดีธรรมดาก็คงคลี่คลายไปแล้วรายละเอียดการสืบสวนบางส่วนที่เปิดเผยออกมานั้นระบุว่าไม่มี ดี เอ็น เอ หรือลายนิ้วมือครอบครัวของแคโรไลน์รู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการแสวงหาความยุติธรรมอย่างต่อเนื่องบับบิสบอกกับนักข่าวว่าเขาหวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาจะไม่เกิดขึ้นกับใครอีกเลย เขาให้การสนับสนุนความพยายามของตำรวจและยังคงปรากฏตัวต่อสื่ออย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คดีของแคโรไลน์ยังคงเป็นที่ติดตามอยู่บาบิสยังใช้งานโซเชียลมีเดียอย่างแข็งขันตอบคำถามและแสดงความขอบคุณสำหรับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องความคืบหน้าครั้งสำคัญเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สามสิบเจ็ด วันหลังจากที่แคโรไลน์ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมมีพิธีรำลึกเล็กๆจัดขึ้นที่โอลานาซัสผู้ที่มาร่วมไว้อาลัยสังเกตเห็นนักสืบอยู่ที่พิธีนั้นเจ้าหน้าที่สืบสวนรอจนกระทั่งพิธีสิ้นสุดลงจากนั้นจึงเริ่มเข้าหาบาบิสอย่างเงียบๆและขอให้เขาพาไป ไปยังเอเธนนักสืบในเวลานั้นมีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับคดีและขอให้บาบิสมาเพื่อระบุตัวชายคนนั้นบาบิสซึ่งไม่รู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นจึงตกลงในเวลานั้นผู้สืบสวนได้ติดตามเบาะแสจำนวนมากและวิเคราะห์รายละเอียดสำคัญบางอย่างในคืนที่แคโรไลน์ถูกฆาตกรรมรายละเอียดเหล่านี้ไม่สอดคล้องกันบาบิสบอกตำรวจว่าผู้บุกรุกเข้ามาทางหน้าต่างชั้นใต้ดินแต่หน้าต่างนั้นเล็กมากและด้วยรูปร่างของฆาตกรที่บาบิสอธิบายไว้มันไม่น่าจะเป็นทางเข้าได้ เป็นไปได้ว่านั่นอาจเป็นจุดที่คนร้ายเข้ามาบาบิสยังอ้างว่าบ้านถูกทำลายเสียหายโดยผู้บุกรุกอย่างไรก็ตามเพื่อนบ้านบอกกับตำรวจว่าพวกเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรแบบนั้นเลยและเสียงที่ได้ยินในคืนนั้นเป็นเสียงลูกสุนัขของคู่รักคู่หนึ่งร้องด้วยความเดือดร้อนไม่มีบ้านถูกทำลายไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือไม่มีเสียงเด็กร้องไห้บ้านไม่มีลายนิ้วมือหรือ ดี เอ็น เอ ที่สำคัญที่สุดคือมีคำถามเกิดขึ้นว่าทำไมคนร้ายถึงมัดผู้ชายและต่อสู้กับผู้หญิงบาบิสยังอ้างว่า ผู้บุกรุกน่าจะถอดการ์ดหน่วยความจำของกล้องวงจรปิดในห้องนั่งเล่นออกแต่ข้อมูลจากกล้องเผยว่าการ์ดถูกถอดออกเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบนาทีซึ่งเป็นเวลาไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่คนร้ายจะเข้ามาในบ้านรายละเอียดเพิ่มเติมคือแคโรไลน์สวมสมาร์ทวอทช์ที่ตรวจวัดชีพจรของเธอค่าชีพจรเวลา สามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีบ่งชี้ว่าเธอกำลังนอนหลับแต่ค่าชีพจรเวลา สี่นาฬิกาห้านาทีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบ่งชี้ถึงความเครียดทางร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงและค่าชีพจรเวลา สี่นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีบ่งชี้ว่าหัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้น หยุดแล้วนี่เป็นช่วงเวลาก่อนเวลาที่บาบิสอ้างว่าการฆาตกรรมเกิดขึ้นในทางกลับกันบาบิสมีแอปออกกำลังกายในสมาร์ทโฟนของเขาข้อมูลจากแอปเผยให้เห็นว่าเขากำลังเคลื่อนไหวไปมาในช่วงเวลาที่เขาควรจะถูกมัดไว้ตำรวจยังพยายามจำลองเหตุการณ์ที่บาบิสโทรแจ้งเหตุฉุกเฉินด้วยโทรศัพท์ของเขาอย่างไรก็ตามไม่มีใครสามารถทำได้การสืบสวนของตำรวจเปิดเผยว่าแคโรไลน์พยายามจองโรงแรมสำหรับตัวเองและลูกสาวในคืนที่เธอถูกฆ่าข้อความที่ส่งไปยัง เพื่อนของเธอยังเปิดเผยอีกว่าเธอขู่ว่าจะเลิกกับบาบิสย้อนกลับไปตอนที่บาบิสได้พบกับแคโรไลน์เขามาพักผ่อนที่อลานอสแม่ของเขาอาศัยอยู่บนเกาะและเป็นครูที่โรงเรียนของแคโรไลน์บาบิสในเวลานั้นมีเสน่ห์ฉลาดชอบถ่ายรูปและมีฐานะดีเขาได้รับความสนใจจากแคโรไลน์ด้วยการขับเฮลิคอปเตอร์เหนือโรงเรียนของเธอนี่เป็นความฝันของเด็กสาววัยรุ่นส่วนใหญ่แต่ในกรณีของแคโรไลน์เธอไม่รู้เลยว่าความฝันนี้จะกลายเป็นจริงในไม่ช้า แต่กลับกลายเป็นฝันร้ายเธอคิดว่าพวกเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุดและบอกเรื่องนี้กับครอบครัวว่าเธอมีความสุขบาบิสขอแคโรไลน์แต่งงานหลังจากคบกันได้หนึ่งปีครึ่งในตอนที่ขอแต่งงานแคโรไลน์ยังไม่บรรลุนิติภาวะแต่เธออายุครบสิบแปดปีในอีกสามวันต่อมาทั้งคู่แลกเปลี่ยนคำสาบานและตั้งรกรากอยู่ที่คริสติน่าในช่วงปีแรกๆของการแต่งงานแคโรไลน์เรียนมหาวิทยาลัยในเอเธนและบาบิสยังคงทำงานเป็นนักบินทั้งคู่ต่างก็ใช้โซเชียลมีเดียอย่างสม่ำเสมอแบ่งปันชีวิตที่มีความสุขของพวกเขา จากบัญชีโซเชียลมีเดียของพวกเขาดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีความสัมพันธ์ที่เปี่ยมด้วยความรักและความโรแมนติกแต่เรื่องราวในไดอารี่ของแคโรไลน์กลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงในไดอารี่ของเธอเธอมักตั้งคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับบาบิสในปี สองพันสิบเก้า เธอเขียนเกี่ยวกับการทะเลาะกับบาบิสและความรุนแรงของการทะเลาะนั้น เธอได้กล่าวว่าเธอกำลังวางแผนที่จะจากไปและไปอยู่กับพี่สาวของเธอและไม่แน่ใจว่าจะสามารถอยู่กับเขาต่อไปได้หรือไม่ตลอดระยะเวลาการแต่งงานของพวกเขาบาบิสได้กลายเป็น มีพฤติกรรมที่บงการและควบคุมมากขึ้นเรื่อยๆพฤติกรรมนี้มีหลักฐานมาจากงานแต่งงานที่ไม่เหมือนใครของพวกเขาเมื่อบาบิสและแคโรไลน์ให้คำมั่นสัญญากันพวกเขาละทิ้งความคิดที่จะจัดงานแต่งงานแบบกรีกดั้งเดิมที่เต็มไปด้วยการเฉลิมฉลองครอบครัวและเพื่อนฝูงแทนที่จะเป็นเช่นนั้นพวกเขาหนีไปแต่งงานกันสิ่งที่อาจดูเหมือนเป็นการแสดงออกถึงความโรแมนติกจากชายในฝันของเธอแท้จริงแล้วเป็นการพยายามแยกเธอออกจากคนอื่นๆการพยายามแยกเธอยังคงดำเนินต่อไปเมื่อทั้งคู่กลับบ้านบาบิสเป็นเพียงคนเดียวที่ ใครเป็นคนหาอาหารมาเลี้ยงครอบครัวและแคโรไลน์ก็เป็นเพียงนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ไม่มีเงินมากนักซูซานแม่ของแคโรไลน์จะส่งมาให้บ้างแต่บาบิสก็เอาไปใช้หมดในไดอารี่ของเธอเธอเขียนว่าฉันรักบาบิสมากจนไม่อาจทิ้งเขาได้แม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะทำให้ฉันเจ็บปวดก็ตามนอกจากนี้ยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทอย่างรุนแรงกับสามีของเธออยู่ในไดอารี่ด้วย เธอได้กล่าวว่าเธออยากจะทิ้งบาบิสแต่เนื่องจากเธอกำลังตั้งครรภ์เธอจึงทำไม่ได้แคโรไลน์เขียนว่าฉันอยู่ต่อ กับเขาเพื่อที่ลูกสาวของฉันจะได้ไม่เติบโตมาโดยปราศจากพ่อแม่ทั้งสองคนบันทึกอีกฉบับหนึ่งลงวันที่กรกฎาคม สองพันยี่สิบ จากไดอารี่ของเธอเขียนว่าวันนี้ลูกน้อยของฉันอายุครบหนึ่งเดือนแล้วและเป็นวันที่ฉันบอกบาบิสว่าฉันอยากจะจากไปฉันรู้สึกแย่มากไดอารี่ยังกล่าวถึงบ้านหลังหนึ่งในเอเธนที่ตั้งอยู่ในเฮลันเดรสิ่งที่เริ่มต้นด้วยเรื่องราวความรักดุจเทพนิยายสำหรับแคโรไลน์ตอนนี้กลับกลายเป็นเหวเหวที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดความหวาดกลัวความสิ้นหวังและความรู้สึกแปลกแยกเหวที่เธอหนีไม่พ้นเหวที่จะ ในที่สุดทุกอย่างก็กัดกินเธอบันทึกการโทรศัพท์ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตยังเผยให้เห็นข้อความโต้เถียงและทะเลาะวิวาทกับบาบิสขณะที่ทั้งสองอยู่บ้านด้วยกันซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ห่างเหินและไม่ปกติเพียงใดพนักงานสอบสวนบอกบาบิสว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยรายใหม่ในคดีฆาตกรรมเขาได้รับหลักฐานที่มากมายและไม่อาจปฏิเสธได้ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความไม่สอดคล้องกับรายละเอียดที่เขาเคยให้ไว้ในตอนแรกเขาถูกสอบปากคำนานถึงแปดชั่วโมงก่อนที่จะยอมรับสารภาพ ในที่สุดเขาก็เริ่มสารภาพแต่คำสารภาพนั้นเต็มไปด้วยเรื่องแต่งเขาบอกตำรวจว่าเขาและแคโรไลน์เริ่มทะเลาะกันในวันที่สิบพฤษภาคมคืนก่อนที่เธอจะถูกฆ่าบาบิสกล่าวต่อไปว่าทั้งคู่ทะเลาะกันเพราะลูกสาวและแคโรไลน์ตั้งใจจะพาลูกไปจากที่นี่ซึ่งทำให้บาบิสควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะเขาอ้างว่าลูกคือชีวิตทั้งหมดของเขารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคืนนั้นจากบาบิสคือแคโรไลน์โยนเด็กทานกลงในเปลและบอกให้เขาไปจากที่นี่ ที่บ้านเขาบอกว่าแคโรไลน์เป็นฝ่ายใช้ความรุนแรงทางร่างกายผลักและต่อยเขาบาบิสเสริมว่าเพราะเหตุนี้การตัดสินใจของเขาจึงผิดพลาดจากนั้นบาบิสก็ลงมือทำร้ายเธอบีบคอเธอใช้หมอนกดทับใบหน้าด้วยน้ำหนักตัวทั้งหมดและฆ่าเธออย่างเลือดเย็นต่อหน้าเด็กอายุสิบเอ็ดเดือนเขาบอกว่าคิดจะกำจัดศพแต่รู้ว่าทำไม่ได้ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็คิดจะใส่ร้ายป้ายสี มีคนอื่นผุดขึ้นมาในความคิดเขาจัดฉากการบุกรุกบ้านและเพื่อให้ดูสมจริงเขาถึงกับฆ่าร็อกซีวางลูกของตัวเองไว้ข้างศพภรรยาและมัดตัวเองด้วยเชือกและเทปกาวเขาบอกว่าเขาสมควรได้รับการลงโทษและเขาต้องขอโทษทุกคนที่เขาทำร้ายแม้ว่าเขาจะเชื่อว่าการกระทำของเขาไม่ยุติธรรมแต่เขาก็พยายามโยนความผิดให้แคโรไลน์โดยบอกว่าเขาเสียสติและก้าวร้าวหลังจากมีลูกคนเดียวของทั้งคู่ลูกคนหนึ่ง เด็กหญิงคนนั้นจะต้องเติบโตขึ้นมาโดยปราศจากแม่เด็กที่ไม่มีวันได้รู้จักแม่ของตัวเองเพราะแม่ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมโดยชายที่เธอเคยรักคดีนี้ต่อมาถูกขนานนามว่าเป็นคดีฆาตกรรมที่หลอกลวงคนทั้งโลกบาบิสมีความมั่นใจมากว่าจะรอดพ้นจากความผิดจึงไม่คิดที่จะทำลายหลักฐานสำคัญในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง เขาถูกตั้งข้อหาและถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าขัดขวางกระบวนการยุติธรรมโกหกเจ้าหน้าที่และทารุณกรรมสัตว์